Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ใน playlist ของสอนทำเว็บไซต์ด้วย Joomla 4 กันต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึง 5 องค์ประกอบหลักนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับมีความเชื่อมโยง ในส่วนของตัวที่เป็น content ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหลักการนะครับในการสร้างตัว content หรือว่า Article ของเรานั่นเองนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโดยปกติแล้วนะครับ ในการที่เราจะสร้างในเรื่องของตัว content นั้นนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหลักการที่เราจะสร้างในตัว content นั้นน่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ วิธีการสร้างนะครับ แล้วก็การนำไปใช้งานเนี่ยในแต่ละแบบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงในเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆได้ทราบกัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการสร้าง content กันนะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงในเรื่องขององค์ประกอบ 5 อย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง content ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงในเรื่องของการสร้าง content นะครับ ในการที่เราจะนำไปใช้งานเนี่ยเราต้องสร้างแบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าสู่หลังบ้านของตัว Joomla แล้วนะครับ การสร้าง content นะครับ เราก็จะไปในส่วนของตัวที่เป็นเมนู content นั่นเองนะครับ จากนั้นคลิกที่ Article ในแบบนี้นะครับArticle นะครับ คลิปที่แล้วผมก็ได้มีการสอนคร่าวๆไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการสร้าง content นะครับ เมื่อเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะคลิกในส่วนของตัวที่เป็น new แบบนี้นะครับคลิก new ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการสร้าง content แบบธรรมดานะครับก็คือเป็น content ปกตินั่นเอง จริงๆ การสร้าง content ในปัจจุบันนี้นะครับ มันก็จะมีการสร้าง content ได้ 2 แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอีกคลิปหนึ่งสำหรับการสร้าง content แบบ Page Builder นั่นเองนะครับ แต่วันนี้มาสร้างแบบธรรมดาก่อนนะครับ โอเค การสร้าง content เนี่ยหลักการทั่วไปเลยนะครับ ที่เพื่อนๆทุกคนจะต้องรู้นะครับ ก็คือในส่วนของในเรื่องของตั้งแต่ title ของตัว content นั่นเองนะครับ title มันก็คือในเรื่องของชื่อบทความนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยหลักๆ เราก็จะใช้ตามเนื้อหาของ content ว่าเป็น content ประเภทไหน เราก็จะทำการสร้างในเรื่องของชื่อ title เนี่ยตาม content ประเภทนั้นนะ เช่น ในบทความนี้ผมต้องการพูดถึงประวัติความเป็นมา ผมก็อาจจะสร้างในชื่อ title ว่าประวัติความเป็นมาแบบนี้นะครับประวัติความเป็นมา วิทยาลัย แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ alias ผมเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเราปล่อยว่างไว้มันก็จะทำการ auto generate จากชื่อ title มาให้นะครับในส่วนนี้ <coughs> โอเค ต่อมานะครับเราก็ต้องมาเลือกในเรื่องของตัวที่เป็น category นะครับในส่วนนี้ โดยเบื้องต้นก่อนที่เราจะสร้าง content เนี่ย เราต้องจำแนกในเรื่องของประเภทหรือว่าหมวดหมู่ของตัว content ก่อนว่าเราจะมีหมวดหมู่อะไรบ้างนะครับ อย่างคลิปที่แล้วผมก็จะมีการทดสอบสร้างหมวดหมู่หน่วยงาน ข่าวสารประชาสัมพันธ์แล้วก็จัดซื้อจัดจ้างไว้นะครับ สมมุติในที่นี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น ผมเลือกว่าเป็นหมวดหมู่หน่วยงานก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับโอเค ตอนนี้ content ประวัติความเป็นมาวิทยาลัยเนี่ยก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของเป็นข้อมูลหน่วยงานแล้วนะครับ ในส่วนนี้โอเค ทีนี้ต่อมาผมจะพูดถึงในเรื่องของการสร้างเลยนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ การสร้าง article สำหรับการที่เราจะนำไปใช้งานในตัวหน้าเว็บไซต์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะสร้างด้วยจะมีหลักการสร้างอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเลยนะครับ เป็นการสร้างเพื่อไปใช้งานกับแบบ Single Article นั่นหมายความว่าเราสามารถนะครับสร้างข้อมูลนะครับ แบบพิมพ์ไปได้เลยพูดง่ายว่าคุณอยากจะใส่อะไรในนี้นะครับ คุณก็พิมพ์ข้อมูลนะครับต่างๆ นานาใส่เข้าไปตามเหมือนให้เรานึกถึงเวลาเราทำ Word นะครับ Word Excel แบบเนี้ยเราก็จะพิมพ์ข้อมูลต่างๆนะครับ มีรายการต่างๆ ที่มันควรที่ต้องมีนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างนะครับต่างๆ ได้เลยว่าเราต้องการมีอะไร แล้วก็ใส่ข้อมูลเหล่านั้นลงไปได้เลยในส่วนนี้ ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของความยาว ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการแบ่งหน้าต่างๆ เราสามารถใส่ได้อย่างอิสระ การ insert รูปเข้ามาเราก็สามารถทำได้นะครับสมมติเราอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ insert รูปเข้ามาในอันดับแรกนะครับ สมมติว่าเป็น แบนเนอร์ได้ไหม เป็นแบนเนอร์แบบนี้ แบบนี้นะครับผมก็ใส่เข้าไปแบบนี้ตั้งอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่คือโอเค นี่คือสมมติว่านี่คือข้อมูลหลักที่ผมต้องการใช้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอก แบบนี้คือการสร้างแบบเป็น Single Article นะครับ คือการเอาไปใช้ร่วมกับเมนูที่เป็นแบบ Single Article นะครับ ดังนั้นการใส่แบบนี้จึงสามารถพิมพ์ได้อย่างอิสระนะครับ ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรในส่วนนี้ แล้วเราก็ทำการเซฟได้เลย นี่เราเลือกตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำหนด category แล้ว ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ไปดูจากคลิปก่อนหน้านี้ได้ ผมได้บอกเอาไว้นะครับ อันนี้ผมทำเบื้องต้นให้ดูนะครับ ผมก็ทำการ Save and Close ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะได้ในเรื่องของตัวที่เป็น content แบบประวัติความเป็นมาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาตัวนี้เนี่ยไปใช้กับเมนูนะครับผมก็เลือกที่main menu จากนั้นผมก็จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ select นะครับ ตรงนี้เป็น article นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็นแบบ single ผมบอกแล้วนะ การสร้างแบบนี้เป็นแบบใช้ร่วมกับ single นะครับsingle article นะครับ จากนั้นเราก็ต้อง select ก่อน select article ก็คือตัวที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ ประวัติความเป็นมานะจากนั้นเราก็ไฮไลท์ copy มาวางในชื่อ title ของเมนูแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของ sub menu อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้อยู่ใน sub menu ไหน ผมก็จะไม่เลือกนะครับ ก็ให้เป็น no ไปแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บผมก็จะได้เมนูขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะไปดูที่หน้าแรกหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเรามาที่หน้าแรกปุ๊บจะเห็นว่าผมก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาคือประวัติความเป็นมาวิทยาลัย เมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะแสดงในเรื่องของข้อมูลที่เป็นประวัติความเป็นมาวิทยาลัยที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าหลักการนี้มันคือการที่เราคลิกเมนูปุ๊บแล้วโชว์ content ทันทีนะครับ มันจะแตกต่างกับการที่เราสร้างเมนูแบบที่เป็น Category Box นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแบบ Category Box นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเปิดหน้านี้ให้ดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือหน้าแบบ Content Box 2 คอลัมน์หรือ Category Box แบบ 2 คอลัมน์ จะเห็นว่าแบบนี้เนี่ยเมื่อเราสร้างหน้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นรายการรวม content หลาย ๆ อันที่อยู่ในหมวดหมู่นั้นที่เราเลือกนะครับ แล้วก็จะโชว์ในเรื่องรูปภาพกับในเรื่องของตัวที่เป็น ชื่อ title แล้วก็ข้อมูล intro นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราต้องคลิกอ่านต่ออีกทีนึงหรือคลิกที่รูปก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของตัวข้อมูลที่เราทำการใส่ไว้ใน content นั่นเองนะครับ อันนี้จะอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะกลับมาที่ content อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นผมก็จะ new ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนในเรื่องของตัวที่เป็นการสร้าง content แบบ Category Box นะครับ การสร้าง content แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะถูกแบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือส่วนที่เป็น intro article นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น full article นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงกับ 2 ส่วนนี้นะครับ โอเค อันดับแรกผมก็จะสร้างอันนี้เป็นแบบข่าวสารประชาสัมพันธ์ที่ 1 ที่ 1 แบบนี้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย alias เหมือนเดิมผมก็ไม่ได้ตั้งในส่วนของ alias มาในส่วนของ category ในส่วนนี้ผมก็จะเลือกเป็นข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับ แทนที่จะเป็นข้อมูลหน่วยงานแล้วนะ ผมจะเลือกเป็นแบบนี้ข่าวสารประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับ จากนั้นในตรงนี้เนี่ยผมก็จะใส่ข้อมูลที่ผมต้องการใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ไปตามข้อมูลที่เราต้องการใส่แต่ว่านะครับ การใส่ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าควรใส่เป็นชุดข้อมูลหรือว่าเป็นข้อความประมาณ 1 ช่วงหรือว่า 1 บรรทัดเพียงพอแล้วอย่ายาวมาก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นในส่วนของตัวที่เป็น intro article นั่นเองนะครับ intro article เนี่ยเวลาเรามาใช้งานเนี่ยมันจะถูก ดึงออกมาแสดงผลอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ มันถึงจะดูสวย ถ้าเราใส่เยอะมากเนี่ยมันก็จะยาวมาก ซึ่งจะทำให้ตรงนี้มันดูรก ดังนั้นการใส่ที่ intro article ก็จะเป็นข้อความอ่ะผมเอาไฮไลท์อย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆจะได้มองออกไฮไลท์แบบนี้มาเลยนะครับ copy อย่างนี้นะครับ ใส่เป็นชุดข้อมูลสักส่วนหนึ่งประมาณนี้อย่างนี้นะครับ ก็คือประมาณ 1 บรรทัดแหละ จากที่เราดูใน article แบบนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ cursor ก็จะอยู่ท้ายตัวข้อความใช่ไหมครับ ให้เราคลิกนะครับในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มนี้นะครับ ก่อนสุดท้ายเขาจะเขียนว่า insert read more นะครับ ให้เราคลิกได้เลย insert read more ปุ๊บ จะเห็นว่าเราจะมีเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ใต้ข้อความชุดเมื่อกี้นะครับ เส้นนี้ก็คือเป็นการแบ่งเนื้อหาออกมาแล้วนะครับ ว่าเนื้อหาด้านบนมันจะเป็น intro article นั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เราคลิกต่อลงมาจากตัวเส้นได้เลยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นชัดนิดนึงนะครับ ตัว cursor จะอยู่ด้านล่างของตัวเส้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ชุดข้อมูลหลักนะครับ ที่เราต้องการใส่เต็มพื้นที่ได้เลยแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ไปได้เลยเป็นรายละเอียดที่เราต้องการใส่หลังจากที่เราคลิกอ่านที่อ่านต่อหรือคลิกที่รูปของ intro นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ ในการทำแบบนี้ข้อมูลที่อยู่ข้างล่างเส้น read more จะถือว่าเป็น full article นั่นเองครับ ตอนนี้เรามี 2 ส่วนแล้วคือ intro article กับ full article แล้วถูกไหมครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงในเรื่องของรูปกันบ้างนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราอยู่ในหน้าของตัวหมวดหมู่แบบนี้จะเห็นว่าเราก็จะมีรูปนะครับแสดงในเรื่องของบทความแต่ละอันด้วยถูกไหมครับเช่นเดียวกันนะครับ การสร้างในเรื่องของตัวที่เป็นarticle แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการใส่รูปของตัว intro เข้าไปด้วยถูกไหมครับ เมื่อก่อนนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็คลิกตรงนี้นะครับ enter แล้วก็ insert รูปใส่แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เหมือนเมื่อก่อนนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเขาจะไม่นิยมใช้รูปจากการใส่จากตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมาใช้รูปนะครับสำหรับตัว intro นะเขาจะมาที่แท็บ image and link แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะมี รูปของ intro image อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ full article image อยู่ตรงนี้นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยในกรณีของผมนะ ผมนิยมใช้เฉพาะในส่วนของตัวที่เป็น intro image เท่านั้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว full content เนี่ย ผมนิยมใส่มาจากในส่วนของตัวที่เป็นหน้านี้มากกว่า เพราะว่ามันทำให้เรามองเห็นภาพได้ว่าในส่วนของตัวที่เป็นรูปเนี่ยมันแสดงอยู่ยังไงนะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะมา adjust ตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าไปในส่วนของที่เป็นตัว full image ในนี้เนี่ยอาจจะเหมือนเราจัดองค์ประกอบเขาไม่ได้นะครับ อาจจะยากกว่านิดนึงนะครับดังนั้นแนะนำว่าในแท็บ image and link เนี่ยให้ใส่เฉพาะในส่วนของตัวที่เป็น intro image เท่านั้นนะครับเราก็ไปเลือกนะครับ select นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตัวที่เป็น intro image นะครับ สมมติเป็นรูปนี้ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับโอเค เราก็จะได้รูปนี้มานะครับ จริงๆ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า การที่จะใช้รูป intro image เนี่ยมีผมแนะนำว่าควรเป็นรูปที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีขนาดที่เท่ากันทุก article นะครับ เพราะว่าถ้ารูปมีความเขาเรียกนะมีความต่างของขนาดเนี่ย การจัดเรียงแบบนี้เนี่ย หรือการจัดเรียงแบบนี้นะครับ ถ้ารูปมันไม่เท่ากันเนี่ย มันก็จะจัดเรียงรูปแบบเนี้ยไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันจะมีความสูงต่ำของรูปเกิดขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้ารูปเท่ากันเนี่ย มันจะทำให้รูปเวลาจัดเรียงออกมา มันจะดูสวยกว่า ดังนั้น เวลาที่เราจะเลือกใช้หรือทำรูปมาใช้ในตัว intro image ตรงนี้เนี่ย แนะนำว่าถ้าทำรูปขนาดไหนก็ให้ใช้ขนาดนั้นเท่ากันหมดนะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยหลักของรูปเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆทำแบบเรียงหลายคอลัมน์แบบนี้เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ หลักๆของรูปพวกนี้มันก็อยู่ราวๆประมาณ 300คูณ300 400คูณ400 500คูณ500 แบบนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าเป็น full นะครับ หรือรูปที่อยู่ใน content เลยนะครับแบบนี้นะครับ เราสามารถสร้างได้เต็มพื้นที่ของเนื้อหาได้เลยในส่วนนี้นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราสร้างรูป2ตัวของตัว intro เรียบร้อยแล้วเรากลับมาที่ของตัว content แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็ตรวจสอบข้อมูลนิดนึงว่าโอเค เราพิมพ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราได้เสร็จปุ๊บ ต่อไปผมจะไปสร้างเมนูสำหรับการดึงข้อมูลของข่าวประชาสัมพันธ์ตัวนี้มาแสดงนะครับไปที่เมนู main menu แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ new ใหม่นะครับ แล้วผมก็ select type เมนูประเภทไหน article นะครับ เลือกเป็นแบบ category box แบบนี้นะครับcategory box นะครับ จากนั้นเราก็เลือกว่าต้องการหมวดหมู่ไหนนะครับselect นะครับ ก็คือเรื่องของข่าวสารประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับคลิกแบบนี้ ไฮไลท์นะครับ copy วางชื่อลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการกำหนดรูปแบบนะครับ ก็คือจะมาในส่วนของตัวที่เป็น box layout นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดในเรื่องของการแสดงผลแบบนี้นะครับว่าเราต้องการให้มีการจัดเรียงแบบ 3 คอลัมน์แบบนี้ หรือว่าต้องการเป็นแบบที่เป็น 2 คอลัมน์แบบนี้เราก็กำหนดได้นะครับอ่ะเบื้องต้นตัว landing ตัวนี้ผมเลือกเป็น0นะครับ ก็คือไม่มีการโชว์ในเรื่องของ landing article intro ผมก็อาจจะเลือกเป็น 9 ก็คือพูดง่ายๆว่ามี 9 บทความใน 1 หน้าที่เราเห็นนะครับ ถ้าเกิน 9 ก็จะเป็นหน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ต่อไปนะครับ ต่อมาคอลัมน์อันนี้สมมติว่าผมเลือกเป็นแบบ 3 คอลัมน์แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ article เรามีแค่ตัวเดียวก่อนนะ โอเค ให้เพื่อนๆทราบก่อน multi column ตัวนี้ผมจะเลือกเป็น across ตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นอีกอันนึงที่สำคัญก็คือเรื่องลิงก์ก่อน ลิงก์นี่คือ0นะครับ เราไม่ได้ต้องการมีลิงก์นะครับในการอ่าน แล้วก็อันนี้คือการกำหนดให้รูปเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับเข้าไปอ่าน article ได้ไหม เราก็เลือกเป็น yes นะครับในส่วนนี้ โอเค จากนั้นเมื่อกำหนดตรงนี้เรียบร้อย เราก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับ เราจะได้เมนูข่าวสารประชาสัมพันธ์มาแล้วนะครับ จากนั้นเรามาที่หน้าแรกอีกทีหนึ่งนะครับที่หน้าแรก จะเห็นว่าตอนนี้เรามีเมนูข่าวสารประชาสัมพันธ์แล้วใช่ไหมครับลองคลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันจะมีพื้นที่ที่ถูกแบ่งสำหรับคอลัมน์ 3 อันแล้วนะเพราะว่าเราเลือกเป็นแบบเรียง 3 คอลัมน์ถูกไหมครับ ถ้าเราปรับตัวนี้เป็น 2 คอลัมน์ ตรงนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นอ่ะเราลองดูนะครับ ผมเข้าไปใหม่นะครับ ในส่วนของตัว Box Layout ตัวนี้ผมลองเปลี่ยนจาก 3 คอลัมน์เป็น 2 ดูอ่ะแล้วก็ทำการเซฟมา refresh ที่หน้านี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้จะถูกแบ่งเป็นแค่ครึ่งเดียวดังนั้นตัว article มันก็จะปรับขนาดตามคอลัมน์ที่เราทำการกำหนดนั่นเองในส่วนนี้นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าในส่วนนี้เนี่ยพอเราทำเป็นแบบ intro article แล้วเนี่ยข้อมูลในส่วนของหน้าที่เป็น category box เขาก็จะโชว์ในเรื่องของตัวที่เป็น intro article ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็รูปนะครับที่เป็นตัว intro image เหมือนกันนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปในตัวรูปหรือว่าปุ่มอ่านต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เราคลิกเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นข้อมูล intro ตรงนี้โชว์อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น full content ตรงนี้ก็โชว์อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่คิดว่าในส่วนของ intro เราไม่ต้องการจะโชว์แล้วเนี่ยเราก็สามารถมากำหนดในส่วนของตัวเมนูได้นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น Option ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Intro Text ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกเป็น Hide ไปนะครับ จากนั้นเราทำการ save นะครับ เมื่อกลับมาที่ข่าวลอง refresh ใหม่refresh ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัว intro ก็หายไปแล้ว หรือแม้กระทั่งในส่วนของพวกนี้รายละเอียดพวกนี้นะครับ เราไม่อยากมีการแสดงเลยนะครับ เราก็มาในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่เมนูที่เราดึงเป็นแบบ category box เนี่ย เราก็กำหนดได้เลย เช่นเราไม่ต้องการโชว์ category เราก็ hide นะครับ เราไม่ได้ต้องการโชว์ชื่อผู้เขียนเราก็ hide เราไม่ได้ต้องการโชว์ในเรื่องของวันที่เผยแพร่เราก็ hide อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ hit นะครับคนเข้าชมเราไม่ต้องการโชว์เราก็ hide แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ save เราก็มาลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็จะไม่มีการโชว์ข้อมูลในส่วนนี้แล้ว แต่ว่าก็จะโชว์ในส่วนของตัวที่เป็น full content นั่นเองนะครับ ดังนั้นการที่เราจะสร้างในเรื่องของตัว article นะครับ ในส่วนนี้นะครับผมไปที่สารสัมพันธ์อีกที เพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ผมขอย้อนนิดนึง บางคนไม่เข้าใจ คิดว่าใช้หลักการสร้างทุกอย่างเหมือนกัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้ากรณีคุณสร้างเป็นหน้าเฉพาะที่เป็นแบบซิงเกิลคือคิดว่าคุณต้องดึงบทความนี้ไปแสดงเลย ไม่ได้รวมกับหมวดหมู่หรือบทความอื่น เช่น อย่างเช่นประวัติอย่างที่ผมบอก คณะผู้บริหารอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นกราฟของบุคคลแต่ละคน หรือว่าเป็นในเรื่องของวิสัยทัศน์พันธกิจ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเนื้อหาอย่างเดียว ไม่ได้มีการรวมอะไรกับใครเลยแบบนั้นนะครับ เราควรจะสร้างตัว content ตัวนี้ก็เป็นแบบซิงเกิลธรรมดา ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการแบ่งเป็น full article หรือว่าเป็นแบ่งเป็น intro article แบบนี้นะครับ ให้เราสร้างนะครับโดยการพิมพ์ได้เลยนะครับ พิมพ์จากในเรื่องของตัว editor ตัวนี้ใส่ข้อมูลตามปกติได้เลยนะครับ แล้วก็มีการจัดรูปแบบต่างๆ เดี๋ยวเรื่องของเขาเรียกว่า รายละเอียดหัวข้อเขาเรียกอะไรดีจะพูดว่าไงดีเขาเรียกว่าเนื้อหานะครับที่ควรจะมีอยู่ใน article เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกอันหนึ่งนะครับว่าควรมีอะไรบ้างในการใส่เข้าไปในส่วนของตัวที่เป็น article หรือว่าในตัว editor ตัวนี้นะครับ แต่เบื้องต้นอ่ะคือเราอยากใส่อะไรเราก็พิมพ์ข้อมูลลงไปในนั้นได้เลยนะครับ นี่คือส่วนการสร้างแบบเป็นซิงเกิลนะครับ แต่ถ้าในกรณีเราต้องการแสดงเป็นอย่างเช่น ข่าวสารประชาสัมพันธ์ ข่าวกิจกรรมนะครับ หรือในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆ อย่างเงี้ย มันจะมีข่าวพวกนี้เยอะมากจะ run ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ การทำแบบนี้นะครับ เราจำเป็นที่ต้องสร้างนะครับในเรื่องของ content นะครับ ที่เป็นแบบ 2 เนื้อหานะครับ ก็คือเป็นแบบ intro article แล้วก็มีเส้น read more แล้วถึงจะมาในส่วนของตัวที่เป็น full article นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะคลิกนะครับในส่วนของเมนูแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปอ่านในแต่ละบทความนะครับ ซึ่งจะทำให้การนำเสนอข้อมูลของเราเนี่ยมีความแตกต่างในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆพอเข้าใจใช่ไหมครับในส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้เลยก็คือว่า การที่เราสร้างเป็นแบบ Single Article นะครับ หรือเราสร้างเป็นแบบที่เป็น Category Box แบบนี้เนี่ย เวลาที่เราจะนำมาใช้กับตัวโมดูลเนี่ยนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ ถ้ากรณีที่เราต้องการดึงบทความมาแสดงที่หน้าแรกเนี่ย เราจะดึงบทความในส่วนที่เป็นแบบบล็อกหรือเป็น Category Box เนี่ย เป็นหลักนะครับ เราจะไม่ได้ดึงในส่วนของตัวที่เป็น Single Article เนี่ยมาแสดงผลนะครับ เช่นในส่วนของตัวที่เป็นโมดูลนะครับผมก็จะกลับไปที่ extension site module แบบนี้นะครับ ในส่วนของ mini front page นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมติดตั้งเอาไว้นะครับ ผมก็จะเลือกในเรื่องของตัวที่เป็น ข่าวสารประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการโชว์ก่อนนะครับ โชว์โอเคกำหนดตำแหน่ง position ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการ save นะครับ จากนั้นผมก็มาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นว่า mini front page แบบนี้เนี่ย หรือตัวโมดูลที่ดึง content มาแสดงเนี่ย ก็จะมีการดึงในเรื่องของตัวที่เป็น category box เนี่ยแบบนี้เนี่ยมาใช้งานได้อย่างถูกต้อง เพราะมันจะมีการโชว์รูป มีการโชว์ชื่อ แล้วก็โชว์ในเรื่องของ intro article นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือโดยหลักแล้วตัวโมดูลก็จะใช้กับในเรื่องของการแสดงผลที่เป็นแบบหลาย ๆ content นะครับ ดึงมาแสดงจะดีกว่าการที่เราเลือกในส่วนของตัวที่เป็นซิงเกิลนะครับ เพราะว่าการใช้แบบซิงเกิลอ่ะมันสามารถเข้าจากเมนูง่ายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมาดึงมาแสดงผลในส่วนของตัวโมดูลอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ในเรื่องของตัวสร้าง content นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ การสร้าง content มี 2 แบบ แบบแรกคือเป็นแบบ Single Article นั่นคือแบบที่เราสามารถใส่ content ไปได้เลยนะครับ มีอิสระในการจัดใส่เต็มเต็มที่ของเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีใส่เส้นคั่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ แบบที่ 2 คือการสร้างแบบ Category Box นะครับ การสร้างแบบนี้จะต้องมีในเรื่องของ Intro Article แล้วถึงจะมีเส้น Read More แล้วถึงจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น Full Article นั่นเองนะครับ ดังนั้นการสร้างตรงนี้ก็จะมีความซับซ้อนมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ให้เพื่อนเข้าใจแล้วก็มีการกำหนดในเรื่องของรูปนะครับสำหรับในแท็บ Image and Link ในส่วนนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นการจริงๆอ่ะมันไม่ได้ยุ่งยาก เพียงแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าหลักการเบื้องต้นสำหรับการที่เราจะสร้างตัว content นำไปใช้ในแต่ละประเภทของเนื้อหาเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไร แค่ให้รู้ว่าในส่วนแบบข้อมูลแบบนี้ต้องสร้างแบบนี้นะ ถ้าเป็นข้อมูลแบบนี้เราก็จะสร้างแบบนี้ง่ายหน่อย ไม่ต้องยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราสามารถจัดในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับและถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามมาด้านล่างได้เลยยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ